เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ซอยวัดป่า บ้านคำสร้างบ่อ ผมเห็นคนยี่สิบคน ยืนล้อมรถพี่อยู่ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เสี่ยต๊อกแกเป็นเจ้าของธุรกิจ ขายปลาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี แกจะคอยส่งปลาตามสถานที่ต่างๆวันนั้นเป็นเดือนพฤศจิกายน หน้าหนาวพอดี แกกับเพื่อนออกไปส่งปลาตามปกติ จนเหลือลูกค้าสองเจ้าสุดท้าย เจ้าแรกอยู่อำเภอป่าติ้ว ส่วนเจ้าที่สองอยู่ที่อำเภอหัวสะพาน ในจังหวัดอำนาจเจริญ เวลาห้าทุ่ม เสี่ยต๊อกกำลังจะไปส่งปลาให้เจ้าแรก แกก็เปิดวิทยุฟังเรื่องผี ก่อนที่จะเข้าไปในซอยบ้านลูกค้ารายแรก แกก็จะแวะเซเว่น ซื้อกาแฟดื่มให้ตาสว่างก่อน พอซื้อเสร็จก็กลับเข้ามานั่งฟังในรถ และดื่มกาแฟไปด้วย เมื่อดื่มกาแฟเสร็จ เสี่ยต๊อกก็ขับรถไปส่งปลาให้ลูกค้าต่อ ตลอดเส้นทางในซอยนี้จะเป็นป่า ต้องขับไปสองกิโลเมตรถึงจะเป็นหมู่บ้านแรก นั่นคือบ้านของแม่มะลิกับพ่อสี ลูกค้ารายแรกที่อำเภอป่าติ้ว ขับไปได้สักพัก แกก็บอกว่าซอยมันเปลี่ยวมาก ซึ่งระหว่างทางจะต้องผ่านวัดป่าคำสร้างบ่อ ขณะที่ขับรถไปเรื่อยๆ เพื่อนเสี่ยต๊อกที่นั่งมาด้วยกัน ก็บอกว่าอากาศมันเริ่มเย็นเยือกแปลกๆ แล้วมีหมอกควันจางๆ ลอยมาจากไหนไม่รู้ จนมองทางไม่ค่อยเห็น เสี่ยต๊อกยังคงขับรถต่อไปเรื่อยๆ มารู้ตัวอีกที รถก็ปีนขึ้นไปบนโพน แล้วชนอัดกับต้นไม้อย่างจัง อยู่ตรงหน้าวัดป่าแล้ว นั่นทำให้หน้าอกเสี่ยต๊อกไปกระแทกกับพวงมาลัย ด้วยความตกใจ เสี่ยต๊อกนั่งมึนงงอยู่พักหนึ่ง พอตั้งสติได้ ก็โทรไปหาพ่อสีกับแม่มะลิ ซึ่งเป็นลูกค้ารายแรก พ่อแม่เอารถมาถ่ายปลาหน่อย พอดีผมประสบอุบัติเหตุอยู่ตรงหน้าวัด ที่มีป้ายอบต.พอเสี่ยต๊อกพูดจบ แม่มะลิแกก็อุทานขึ้นมาเลยว่า นั่นไง กูว่าแล้ว ตรงนั้นอีกแล้ว เสี่ยต๊อกก็งงว่า ที่แม่มะลิพูดนั้นหมายถึงอะไร แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรในขณะนั้น เพราะยังรู้สึกงงๆและจุกอยู่ สักพักหนึ่งพ่อสีกับแม่มะลีก็ขับรถกระบะมาถึง ถอยหลังกระบะชนกับรถเสี่ยตอก แล้วก็จะช่วยถ่ายปลาขึ้นรถของตัวเอง แต่ยังเหลือลูกค้าเจ้าสุดท้าย ที่อยู่อำเภอหัวตะพาน เสี่ยตอกจึงโทรหาลูกค้า ชื่อปุ้ยกับนา ให้มาถ่ายปลา ลูกค้าก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวสักพักจะออกไป ระหว่างนั้นพ่อสีกับแม่มะลีก็ช่วยกันถ่ายปลาลงจากรถเสี่ยตอก ไม่นานลูกค้าอีกเจ้าหนึ่ง ก็มาถึงพอดี พ่อสีก็เลยบอกว่า เออ ไอ้ปุ้ยไอ้นา แถวนี้มันอันตราย เอ็งอยู่เป็นเพื่อนเสี่ยตอกเขาก่อนนะ รอจนกว่าเจ้าหน้าที่ประกันจะมา เมื่อเสี่ยตอกได้ยินพ่อสีพูดอย่างนั้น แกก็คิดในใจว่า แถวนี้มันจะอันตรายอะไรวะ หลังจากที่พ่อสีกับแม่มะลิกลับไปแล้ว ตอนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าประกันจะมาตอนไหน ปุ้ยกับนา ก็ถอยท้ายรถกระบะ เข้ามาหาท้ายรถเสี่ยตอก เพื่อถ่ายปลาขึ้นรถตัวเอง ระหว่างที่กำลังถ่ายปลากันอยู่นั้น เสี่ยตอกยังคงมีอาการมึนๆ และเจ็บหน้าอกอยู่เล็กน้อย แกถามตัวเองว่ามันเป็นไปได้ยังไง เส้นทางที่เราขับมาตั้งหลายปี มันจะพลาดได้ยังไงวะ พอปุ้ยกับนาถ่ายปลาเสร็จ ปุ้ยก็มายืนคุยกับเสี่ยตอก นาจึงเข้าไปนอนรอในรถก่อน ทั้งสองคนยืนคุยกันไปคุยกันมา สักพัก อยู่ๆปุ้ยก็มีอาการสะดุ้งตกใจ เหมือนเห็นอะไรสักอย่าง แล้วก็พูดกับเสี่ยตอกว่า พี่ตอกพี่ตอก ผมไม่ไหวแล้วว่ะ แยกย้ายกันเข้ารถใครรถมันกันเถอะ พูดจบปุ้ยก็เดินกลับขึ้นรถไปเลย เสี่ยตอกเห็นท่าทางที่แปลกๆของปุ้ย อะไรของมันวะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เดินกลับเข้าไปนั่งพักในรถของตัวเองเช่นกัน เสี่ยตอกปิดประตูและลดกระจกลงนิดหน่อย นั่งไปได้สักพักเสี่ยตอก ก็รู้สึกว่าอึดอัดมากอย่างบอกไม่ถูก ตอนแรกแกเข้าใจว่าคงเป็นเพราะหน้าอกโดนกระแทกกับพวงมาลัย แต่เปล่าเลย นั่งต่อไปสักพักแกก็รู้สึกว่าอึดอัดเหมือนเดิม ความรู้สึกเหมือนมีคนเป็นสิบถึงยี่สิบคน มันยืนล้อมรอบรถ แล้วโยกเยกไปมาเบาๆ สักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกัน แต่จับใจความไม่ได้ จนเวลาล่วงเลยไปเกือบตีสาม ในที่สุดเจ้าหน้าที่ประกันก็เดินทางมาถึงเสียที พอประกันมาถึง โดยทั่วไปปกติแล้วเจ้าหน้าที่ประกัน จะต้องถามสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ ว่าไปยังไง มายังไง แต่เจ้าหน้าที่คนนี้ กลับแค่มาเดินดูรอบรถแล้วก็ยื่นเอกสารให้เสี่ยต๊อกเซ็นเฉยเลย พอเสี่ยต๊อกเซ็นเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็บอกกับเสี่ยต๊อกว่า ทิ้งรถไว้ที่นี่แหละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าให้รถสไลด์มายกไป เสี่ยต๊อกก็งงไปกันใหญ่เลยสิงงตั้งแต่ปุ้ยแล้ว นี่ยังต้องมางงกับประกันอีกคนหนึ่ง หลังจากเคลียร์ประกันเสร็จตอนนั้นเวลาตีสามพอดีประกันก็บอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าประมาณเจ็ดโมง ค่อยเอารถสไลด์มายกเอาของรถคุณต๊อกออกไป ตอนนี้คุณต๊อกกับเพื่อน ต้องติดรถประกันออกไปก่อน แล้วก็ไปหาที่พักชั่วคราวเพื่อรอรถสไลด์มายกรถของตัวเองในตอนเช้า รุ่งเช้าวันถัดมา รถสไลด์ก็มารับคุณต๊อก กับเพื่อนที่ที่พัก แล้วก็เข้าไปเอารถพร้อมกัน ตอนนั้นเจ็ดโมงกว่า พอเสี่ยต๊อกมาถึงจุดที่รถตัวเองประสบอุบัติเหตุ ก็เห็นว่ามีชาวบ้าน มามุงดูรถของตัวเองเต็มไปหมด แต่สิ่งที่ทำให้แกต้องตกใจ ก็คือบริเวณหน้าวัดป่า ที่รถแกจอดอยู่มันเป็นป่าช้านั่นเอง ที่สำคัญเมื่อมองไปอีกหน่อย เป็นเชิงตะกอนเผาศพ เพราะปกติแล้วเสี่ยต๊อกไม่เคยเข้ามาบริเวณนี้กลางวันเลย ปกติจะวิ่งส่งปลาตอนกลางคืนอย่างเดียว พอช่วงสี่ถึงห้าทุ่ม ก็จะมาส่งปลาให้พ่อสีกับแม่มะลิเป็นประจำ จึงทำให้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า หน้าวัดเป็นป่าช้า ซึ่งมันหลอนมาก มีทั้งเมรุ ทั้งโกศและกระดูกเต็มไปหมด จังหวะที่รถสไลด์ขับเข้าไปลากรถเสี่ยต๊อกออกมา ชาวบ้านที่มุงดูกันอยู่ต่างพากันซุบซิบไม่หยุดปากซึ่งพ่อสีกับแม่มะลี ก็มาดูอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเช่นกัน พ่อสีกับแม่มะลี เดินเข้ามาถามเสี่ยต๊อกว่า รู้ไหมจุดนี้มันมีคนตายบ่อยนะเมื่อเดือนที่แล้วมีวัยรุ่นแข่งรถคู่กัน มาแหกโค้งล้มตรงนี้ จนเสียชีวิตไปสองราย และก่อนหน้านี้ ก็มีผู้หญิงขับรถมาแหกโค้งตรงนี้ตาย ก่อนหน้าที่เสี่ยต๊อกจะมาประสบอุบัติเหตุ แค่เจ็ดวันเท่านั้นเอง หลังจากการยกรถสไลด์เสร็จ ช่วงสายๆปุ้ยกับนาก็โทรมาหาเสี่ยต๊อก พี่ต๊อกเมื่อคืนพี่ไม่รู้สึกไม่เห็นอะไรเลยเหรอ เสี่ยต๊อกก็งงมากและถามว่าเห็นอะไร ปุ้ยก็บอกว่า ก็เมื่อคืนที่ขณะเรากำลังคุยกันอยู่ ผมเห็นยี่สิบกว่าคนไม่รู้ว่ามาจากไหน ยืนล้อมรถของพี่ต๊อก บางคนก็ไปนั่งบนถัง บางคนก็ไปนั่งบนฝากระโปรง บางคนก็นั่งฝาท้ายกระบะ ผมจึงบอกให้แยกย้าย กลับไปอยู่ในรถของตัวเองไง เพราะมันอันตรายเสี่ยต๊อกก็บอกว่า ไม่เห็นรู้เรื่องเลยไม่เห็นมีอะไร แต่พี่ก็รู้สึกอึดอัดนะ ปุ้ยเล่าต่อว่าขณะที่ผมกลับเข้าไปนั่งในรถผมได้ยินเสียงแว่วๆดังออกมาจากกลุ่มคนที่ยืนว่า ไอ้คนนี้มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เอามันไปไม่ได้ หาคนใหม่เถอะได้ยินแบบนี้เต็มสองหูผมเลย พอหลังจากปุ้ยกับนาวางสายไปไม่ถึงยี่สิบนาที เจ้าหน้าที่ประกันเมื่อคืนก็โทรมาต่อเลยโทรมาบอกว่า พี่ครับ เมื่อคืนพี่ไม่รู้สึกอะไรเหรอต้องบอกก่อนว่าประกันคนนี้แกสักยันต์มีครูบาอาจารย์และเป็นคนเล่นของด้วย เสียต๊อกก็งงไม่เข้าใจว่าประกันที่พูดมันหมายถึงอะไร เจ้าหน้าที่ประกันเล่าต่อว่า ตอนที่ผมเลี้ยวรถเข้ามาในซอยนี้ แผ่นหลังของผมร้อนวูบเลยและวันนั้นผมไม่ได้แขวนตะกรุดมาด้วย พอรีบมาหาพี่นี่แหละ พอขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุก็เห็นรถของพี่ประสบอุบัติเหตุอยู่ แล้วก็เห็นรถของลูกค้าพี่จอดอยู่แต่สิ่งที่จะเห็นมากกว่านั้นก็คือ มีคนเกือบยี่สิบคนยืนรอบรถพี่ พวกเขาเดินวนไปวนมารอบรถพี่ บางคนก็นั่งอยู่บนหลังคา บางคนก็นั่งอยู่บนถังปลา ยืนจ้องมองพี่อยู่จนรอบบริเวณรถพี่ไม่มีที่ว่างเลย ดูจากลักษณะแล้วไม่ใช่ไทยมุงอุบัติเหตุ และนั่นก็คือสาเหตุที่ผม รีบพาพี่กับเพื่อนออกไปจากตรงนั้น สรุปแล้ว สิ่งที่มามุงดูของรถเสี่ยต๊อกก็คือวิญญาณที่อยู่บริเวณนั้นนั่นแหละ คนท้องถิ่นเล่าให้ฟังว่า ตรงจอมปลวกที่อยู่ตรงโค้งหน้าวัดจะมีคนตายตลอดบางปีสองคน บางปีสามคนบางทีก็สี่คน ถ้าใครขับรถมาเร็วและไม่ระวัง มีอันต้องแหกโค้งตายเกือบทุกราย ส่วนอีกเหตุที่ทำให้เสี่ยต๊อกรอดมาได้นั้น อาจจะเป็นเพราะว่าหน้ารถของเสี่ยต๊อก มีรูปหลวงปู่ชาพระเกจิอาจารย์ดัง แห่งเมืองอุบลราชธานีก็เป็นได้ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ